สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูต้อมก็มีใบกิจกรรมมาให้เด็กๆลองฝึกทำกันนะคะ ใบงานกิจกรรมนี้อยู่ในหน่วยโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆก็จะเจอใบงานแบบว่างเปล่าแบบนี้ แต่ว่ามีคำสั่งข้างบนนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะนำใบไม้มาประติดตามจินตนาการ ค่ะ อุปกรณ์ก็มีนะคะ ใบไม้รูปร่างต่างๆ เด็กๆสามารถ ไปเก็บบริเวณบ้านของเด็กๆมานะคะ เสร็จแล้วก็มาปะติดนะคะ ให้เป็นรูปร่างต่างๆ อันนี้คุณครูต้อมลองฝึกทำที่บ้านของครูต้อมนะคะอ่าวิธีทำก็จะมี นะคะ กาว พู่กัน นะคะ ให้เด็กทากาวตรงกระดาษ เอ้ย ตรงใบไม้นะคะ ใบไม้ที่มีรูปร่างต่างๆ เด็กสามารถนำมาติด ให้เป็นภาพต่างๆ ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะสนุกกับใบกิจกรรมที่คุณครูให้เด็กๆลองทำสำหรับคลิปนี้นะคะ เด็กๆคงมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ